รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา ยาบรรเทาหวัดทิฟฟี่ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาว ไทยนคร เอสเซนโซ ไมโครกราวคอฟฟี่ รสชาติความอร่อยที่หอมเข้มลงตัว
สวัสดีครับบอสครับ
สวัสดีครับตุ๊กตุ๊กสมยศเจ้าเดิมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสไตล์ไทย
รายการที่มากกว่าความเป็นไทยนั่นเองครับ
และวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่ช่างชุ่ย พื้นที่ของคนมีฝัน และแหล่ง hang out สุดชิคตั้งอยู่ที่
บางพลัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ
โอ้ใช่แล้วครับผมซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะครับ สร้างมาสำหรับคนที่มีความฝัน แต่ว่าไม่มีพื้นที่ให้ตนเองเนี่ยได้มาแสดงออกที่นี่นะครับ
ใช่แล้วครับ
สร้างมาเพื่อพวกเขาเหล่านั้นเลย เป็นพื้นที่ที่พวกเขาเนี่ยได้มาระเบิดจินตนาการกัน
ครับและเทปนี้นะครับก็จะมีสิ่งชิคๆคูลๆให้คุณผู้ชมได้ดูแน่นอนครับ
โอ้จะน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ จะชิคแค่ไหน จะ cool แค่ไหน
ครับ
เราตามมาดูกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับ
มาครับ ชิคนี่ไก่ปะ
ไก่
cool ก็เย็น
ใช่ไก่เย็น
เจอไก่เย็น คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอครับ ซึ่งพี่เอเนี่ยเป็น PR แล้วก็เป็นศิลปินประจำช่างชุ่ยแห่งนี้นั่นเอง สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ พี่เอครับคำว่าช่างชุ่ยนะครับผมฟังดูแล้วมันชุ่ยชุ่ยยังไงครับมันมีที่มาที่ไปไงครับ
ครับ
ที่มาที่ไปขออนุญาตเล่าคอนเซปต์ของช่างชุ่ยก่อนเลย
ครับ
ช่างชุ่ยคือ
ครับผม
Creative Space
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ครับ
มีพื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่
ครับ
ค่ะเจ้าของก็คือคุณสมชัยสงวัฒนา
อืม ครับ
เป็นเจ้าของแบรนด์ไฟนาวด้วยค่ะ พอมันมีคำว่าชุ่ยชุ่ยปุ๊บ หลายๆ คนอาจจะบอกว่า เฮ้ยชุ่ยชุ่ยมันต้องเป็นอะไรที่แบบดูเละ
ครับ
ดูไม่ดีดูแบบ
ครับ ทำช่วยๆอ่ะ
ไม่ตั้งใจทำ
ไม่ตั้งใจทำ
ช่วย
ซึ่งจริง ๆ แล้วในบางครั้งสิ่งที่เราไม่ตั้งใจทำหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยทำแล้วผิดพลาดบางทีมันอาจจะเกิดเป็นความงามขึ้นมาก็ได้ค่ะ
ๆอืม
อ๋อ
มันเป็นความงามที่เกิดจากความผิดพลาด
อ๋อ
ครับ
ใช่ครับแล้วช่างชุ่ยแห่งเนี้ยครับ
ค่ะ
ใครเป็นผู้ออกแบบขึ้นมาครับ
หลักๆ เลยคือคุณลิมค่ะ คุณลิมจะทำงานร่วมกับพี่อีกคนหนึ่งคือพี่หนุ่ม
อืม
พี่หนุ่มเป็นสถาปนิกค่ะ
ครับ
ก็คอยออกแบบร่วมกันนะคะ
อ๋อ
อืม
ในการออกแบบแต่ละครั้งเนี่ย ไม่มีแปลนที่เป็นแบบแผนมันคือการด้นสด
โอ้
ค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาก
คือ ครับ
ยากมากๆ
อ๋อเพราะ
คือมันเห
ครับ
มือนจะง่ายใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเอาอะไรมาต่อกัน
ครับ
แต่ไอการต่อกันเหล่านี้มันต้องมีการจัดองค์ประกอบศิลป์
อืม
จุดหลักๆแบบว่านักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ครับจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
เอว่าสิ่งแรกเลยคือมันคือการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นในเมืองไทยเลยค่ะ
ครับ อืมอ๋อใช่
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นศิลปะของเราไม่ได้มีแค่ว่างานอาร์ตอย่างเดียวศิลปะ
ครับ
ครับ
ของเรามีทั้งดนตรีก็ได้นะคะ
ครับ
อืม
อาหารก็ได้อาหารก็เป็นศิลปะได้
โอ้
ครับ
ใช่ไหมคะศิลปะจาก งานสื่อผสมต่างๆก็ได้ศิลปะไม่ได้อยู่แค่ในเฟรมละไม่ได้อยู่แค่งานปั้นละ
ครับ ครับ อืมอยู่รอบตัวเราเลยทุกอย่างเป็นศิลปะทั้งหมด
อยู่รอบตัวเราเลยค่ะ
ใช่
เลย
ใช่แล้วค่ะ
พี่เอ๋พูดมาขนาดนี้นี่ผมชักอยากจะไปเดินดูสถานที่นี้ให้ทั่วแล้วครับ
โอ้ ครับ
ได้เลยค่ะ
รบกวนพี่เอ๋เนี่ยพาพวกผมทัวร์หน่อยได้ไหมครับวันนี้
ได้เลยค่ะ
โอ้โหถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ภายในโครงการแบ่งเป็น 2 โซน คือ Green Zone และโซนช่างชุ่ย Green Zone จะเปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่ม ซึ่งบริเวณนี้จะออกแนวเงียบสงบ slow life บรรยากาศอบอุ่นแบบครอบครัว ร่มรื่นให้นักท่องเที่ยวได้เลือกหยุดพักผ่อนตามอัธยาศัยนั่นเองครับ
ซ้ายขวาซ้าย ทั้งหมดขวาหัน
พี่เอ๋ครับและตอนนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
พี่เอครับขวาหันทางนี้ครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับผิดทิศครับทาง
เอาทางนี้เหรอคะเอา
ครับ
นี้ครับพี่
โอเคโอ
ทางนี้ครับ
โอ้โ
เคค่ะ
โอ้โห
หเบอร์ที่แรกเองนะครับพี่นี่ที่แรกเอง
ใช่เลยค่ะ
ที่แรกนี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่นะคะที่มีชื่อว่าแดกดิ้นค่ะ
แดกดิ้น
ครับ
แดกดิ้น
อุ้ย
ต้องดิ้นด้วยไหมครับเนี่ย
ต้องดิ้นด้วยค่ะที่นี่เอาดิ้นกันก่อนค่ะดิ้นแล้วดิ้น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 
แต่
มันมีที่มาที่ไปไงครับเห็นข้างหลังมีของกินเยอะแยะเลยครับ
ได้เลยค่ะขึ้นชื่อว่าแดกแดกก็
ครับ
แดก
คือกินใช่ไหมคะ
ครับ
น่าจะ
ที่นี่ก็คือต้องมากินแล้วมันอร่อยมากอร่อยจนต้องมาดิ้นกันเลยทีเดียว
อ๋อ
อ๋ออร่อยจนแบบอุ้ยอร่อยจังเลยอย่างเงี้ย
ใช่อร่อยจนต้องโอ้สุดยอดต้องมาดิ้นเลยอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ที่นี่จะรวมทั้งหมด10ร้านชื่อดังค่ะที่อยู่
ครับ
อ๋อ
ในเมืองไทย
ครับ
ร้านไหนที่อร่อยร้านไหนที่เป็นตำนานจะมารวมที่นี่เลย
ว้าว โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
แล้วในมือพี่เอ๋นี่อะไรครับน่ารักมากเลย
อ๋อ นี่เลยค่ะลืมแนะนำเลยก็อันนี้เป็นบัตรศูนย์อาหารนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ก็ต้องแลกเงินก่อนจะได้บัตรนี้
ครับ ครับ
อ๋อ
มา
ได้บัตรนี้มา
โห
ใช่ค่ะแทนเงินสดข้างใน
ไหนดูหน่อย
โอ้โหมาหลากหลายเมนูเลยครับพี่ยศ
โอ้โห ครับ
ใช่เลยค่ะ
เรียกได้ว่ามาแดกดิ้นที่เดียวนี่ได้รับประทานอาหารแบบไม่มีเบื่อ
ใช่ดูแล้วนี่มีหลายภูมิภาคในประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะรวมกันมาอยู่ที่นี่เลยที่แดกดิ้น
โอ้โห โอ้โห
แล้วที่นี่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงยังไงบ้างครับ
สำหรับที่แดกดิ้นนะคะ ก็จะอยู่ใน Green Zone
ครับ
Green Zone จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ เปิดทุกวันเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าขอหยุด 1 วันคือวันจันทร์
อ๋อวันจันทร์วันเดียว
อ๋อ
ค่ะ
ที่หยุด
ใช่แล้วค่ะ
อย่ามาวันจันทร์นะครับ
โอ
ก็มี
้
ซูชิ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน Four Boy Oyster ครับและตอนนี้เนี่ยหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านนี้ก็อยู่กับเราแล้วด้วยนั่นคือพี่โชนั่นเองสวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับพี่โชครับ
ครับสวัสดีครับโอ้โหพี่
ับ
โอ้
โชครับร้านอาหารญี่ปุ่นของพี่นี่ สวยมากเลยครับ
ครับวันนี้เราจะได้ทานอะไรบ้างครับซูชิ
ร้านไม่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเข้าใจ
อ้
เอาครับ
ผิดป่ะครับ
าวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่อ่านชื่อร้านหรอกครับ Four Boy Oyster มันเป็น Oyster
oyster
อ๋อ oyster
Bar
ออย
oyster
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่โชครับแล้วไอ้ oyster อะไรนี่มันแปลว่าอะไรอะครับ
แต่ว่าหอยนางรมนั่นเอง
หอย
หอยอ๋อ
เอาก็คือเป็นร้านหอย
หอย
ขายหอยเป็นหลัก
ใช่ครับ
ความพิเศษของหอยพี่นี่คือยังไงครับ
ก็มันจะเป็นหอยนางรมนำเข้าจากหลายๆประเทศนะครับแต่วันนี้เราจะ
ครับ
อ๋อ
มีของฝรั่งเศสกับของไอร์แลนด์ซึ่งมาใหม่เลยวันนี้
อ๋อ
oyster ของเราจะเข้าทุกวันอังคารกับวันศุกร์เพราะฉะนั้นจะสดใหม่เสมอ
Four Boy Oyster รวบรวมหอยนางรมชั้นดีจากทั่วโลกหลากหลายสายพันธุ์ พร้อมเสิร์ฟเหมือนเพิ่งยกขึ้นจากท่าเรือกันเลยทีเดียว และเมื่อมาถึงร้านหอยจะไม่กินหอยกันได้ยังไงล่ะครับคุณผู้ชม พี่โชเขาจัดให้ โดยพี่โชแนะนำวิธีการกินให้ได้อรรถรสที่สุด นั่นก็คือ เริ่มจากการชิมรสชาติน้ำที่ฝาหอยซะก่อน เพื่อสัมผัสกับความสดใหม่ของหอย จากนั้นเลือกจัดสรรเครื่องเคียงตามใจชอบ แล้วเสิร์ฟเข้าปากแบบเต็มๆคำ รับรองเลยล่ะครับ สดและอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ นอกจากเมนูหอยแล้ว ที่นี่ยังมีเพิ่มเติมในส่วนของ fusion food ที่ผสมผสานกับเมนูจากปลาแซลมอนที่หลากหลาย มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังจริงๆครับคุณผู้ชม
พี่โชครับแล้วคุณผู้ชมที่เขากำลังชมอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากมาทานหอยสดๆแบบผมกับพี่ยศบ้างเนี่ยเมื่อมาถึงช่างชุ่ยแล้วต้องมาบริเวณไหนครับพี่
ครับ
ตอกลูกชุ่ยเลยครับ
ตอกลูกชุ่ยบริเวณนี้เรียกว่าตอกลูกชุ่ย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้โหที่นี่ก็มีแฟนเพจด้วยใช่ไหมครับแฟนเพจว่าอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่เป็นแฟนเพจ Four Boy Oyster นะครับ
อ๋อ
อ่าเนี่ยครับให้ดู
นี่เลยโชว์เลย
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นี่เข้าไปกดติดตามกันได้ก็จะมีการแจ้งข่าวสารตลอด
ใช่
ใช่
ทั้ง
ครับ
ครับแล้วก็มีโปรโมชั่นแต่ละ
โปรโมชั่น เมนู
เมน
วันใ
ใหม่อะไร
ู
ช
เข้า
่
สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณพี่โชมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ภายในอาคารหย่อนยานครับกับร้านวันออนและตอนนี้พี่เชฟประจำร้านวันออนก็อยู่กับเราแล้วด้วยคือพี่แทนนั่นเองสวัสดีครับพี่แทนครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ พี่แทนครับก่อนอื่นเลยครับผมเห็นตัวอาคารที่มีชื่อว่าหย่อนยานครับฟังดูแล้วมันหย่อนหย่อนยานยานเนี่ยมีที่มาที่ไปไงครับ
โอ้ฟังนี่ ขี้เกียจขี้เกียจยังไงไม่รู้ครับ
คือจุดประสงค์ของเราคืออยากให้ลูกค้าที่ได้เข้ามา
ครับ
ได้รับ feeling ที่ สบายเหมือนมานั่ง
ครับ
relax ไปด้วยเพราะเรา
อืม
partnership กับ Booksmith ซึ่งเป็นร้านหนังสือ
ครับ
แล้วก็ละมุนซึ่งเป็นร้านเครื่องเขียนขานี่
แล้ววันออนแปลว่าอะไรครับบนออนบนหนึ่งบน
ช่างชุ่ย
เงี้ยเหรอฮะ
one on คือ 1 ออนเป็นมาตรวัด
หนึ่งออน
ก็คือเท่ากับ
อ๋อ
15 ml
ครับ
คือเราคือต้องเท้าความก่อนว่า
มาตรวัด
one on เนี่ย เรามีสาขาแรกอยู่ที่เอกมัย
ครับ
ซึ่ง specialty คือเป็นกาแฟ
อ๋อ ครับ
ครับ
มาโดยตลอดแล้วกาแฟ1ช็อตก็เท่ากับ1ออน
อ๋อ
อืม
ออนนี้มาจากออนหน่วยวัดของกาแฟ
ก็เลย หน่วยวัด ของกาแฟใช่ครับ
1 ออน
แล้วพอคราวนี้เรามาเปิดที่ช่างชุ่ยเนี่ยเราก็
อ๋อ ครับ
พยายามจะผลักดันตัวเราเองให้มากขึ้น
ครับ
ยังไงครับ
ก็คือปกติเวลาเราไปทานอาหารหรือไปทานกาแฟเราต้องเลือกร้านใดร้านหนึ่ง
ครับ
คือมันจะไม่มีที่กาแฟสุดอร่อยสุด
อ๋อใช่ใช่
และอาหารอร่อยสุดอยู่ในที่เดียวกัน
อร่อยสุด ครับ
เราต้องการให้มันดึงขึ้นมาให้มันเท่ากัน
รวมเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ครับจะได้มาจบ่ที่เดียวมีทั้งเครื่องเขียนหนังสืออาหารกาแฟ
นี โอ้โห ครับ
โอ
อาหาร
รวม
้
ตาอาหารใจอาหารท้องครบเลย
ถึงม็อกเทล ครบเลยครับ
ร้านวันออนได้แนะนำเมนูยอดนิยมอย่าง Dirty Bird ความหมายคล้ายๆกับนกคุกฝุ่นนั่นเองครับ และเมนูนี้ใช้ส่วนของสะโพกไก่นำไปทอดกับน้ำหมักเฉพาะ ให้รสชาติซึมเข้าไปในเนื้อไก่โรยหรือคลุกด้วยถั่ว แนะนำให้ทานคู่กับเครื่องดื่มคู่หูอย่างอีสานคลาสสิก ที่เป็นน้ำมะเขือเทศสด ผ่านการกรองอย่างละเอียด ซึ่งมีกลิ่นคล้ายกับฝรั่งและกุหลาบนั่นเองครับ สร้างความสดชื่นได้ทันที แถมยังมีประโยชน์อีกด้วย และบ่ายๆแบบนี้มาที่นี่อย่าลืมสั่งกาแฟดริป ซึ่งที่นี่ใช้เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพพรีเมียม ดีงามเกินราคาจริงๆครับ
ตรงนี้เขาเรียกอยู่ในโซนอะไรครับ
จะอยู่ในโซนที่ชื่อว่า Green Zone นะครับ
อ๋อกรีนโซน
ครับ
ก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม
นี่ครับผมคุณผู้ชม
ทางด้าน Green Zone
มาได้เลยครับตั้งแต่บ่ายๆเช้าๆบ่ายๆเกือบเที่ยงก็มาทานอาหารแล้วก็อยู่ยันภาคดึกได้ด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
นี่แหละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แทนมากครับผมที่มาพูดคุยกันขอบคุณครับ
นี่ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
มาช่างชุ่ยครั้งนี้มีความสุขเหลือเกินชิคชิคชิลชิลแถมมีอาหารอร่อยอร่อยให้เรารับประทานกันด้วยบาส
ครับ โอ้ผมก็ว่างั้นแหละครับก็ดูบนโต๊ะเรานี่สิครับ
อุ้ย
นี่พี่เล่นสั่งมาเยอะขนาดนี้พี่กินคนเดียวหมดเลยอ่ะ
ก็มันอร่อยอะนะแล้วที่สำคัญตอนนี้หนังท้องตึง โอ้ยหนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วเนี่ยพักกองกันดีกว่าไหม
โอ้ยไม่ได้พี่ใจเย็นดิเรายังถ่ายงานของเราไม่เสร็จเลยงั้นเอางี้พี่เดี๋ยวผมมีตัวช่วยมาทำให้พี่สดชื่นโอเคไหม
โอเค
รอแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมมา
ได้
มาแอบหลับอยู่นี่นี่เองหาตั้งนาน แบบนี้ต้องแกล้งสักหน่อยครับ นี่
ว้ายเย็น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 โอ้บอสเอาอะไรมาแกล้งพี่เนี่ยตื่นหมดเลยเนี่ย
โอ้โหก็ต้องตื่นสิครับปลุกให้พี่ถ่ายงานต่อเนี่ยนี่แล้วผมก็เอาของที่ให้พี่สดชื่นเนี่ยมาให้เราด้วยปีโป้เชคแบบใหม่ครับเยลลี่ดื่มได้ผสมน้ำผลไม้มีรสองุ่นแล้วก็รสสตรอเบอรี่อร่อยแล้วก็ทานง่ายมากๆด้วยครับ
โอ้โหเหรอ โอ้โห
อ่ะ
เอ้ยบอสมันหมดแล้วอะ
หมดอะไรพี่ทานผิดวิธีไงนี่มันต้องเขย่าแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็เปิดฝานี่เท่านี้เนี่ยพี่ก็จะริมรสความอร่อยของปีโป้เชคได้แล้ว
อ๋อจำได้แล้วครับเคล็ดลับสำคัญนะครับถ้าอยากจะกินน้ำเหลวๆนะครับก็ต้องเขย่าเยอะๆแต่ถ้าอยากจะกินเยลลี่เป็นคำก็ต้องเขย่าน้อยๆ
ครับ ถูกต้องนะครับนี่
ปีโป้เช็คเช็คหน่อยอร่อยแน่
สนับสนุนโดย Big C Super Center เยลลี่ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ ปวดหัวเป็นไข้ซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อีกโซนหนึ่งที่จะเปิดในเวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม นั่นก็คือโซนช่างชุ่ย ซึ่งบริเวณนี้มีอาคารใหญ่หลายอาคาร ให้อารมณ์ที่สนุกสนาน กระปรี้กระเปร่าแบบวัยรุ่น มีร้านขายงานอาร์ตมากมาย ให้เลือกเสพศิลปะเก๋ๆได้อย่างเพลิดเพลิน เหมาะสำหรับเป็นแหล่ง hang out พบปะเพื่อนฝูง แบบชิคๆอีกแห่งหนึ่งเลยล่ะครับคุณผู้ชม ชุ่ยเจริญ คือร้านขายของชำที่มีทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เป็นการนำของที่มีคุณค่าที่บรรจงคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและคลั่งไคล้หลงใหลในงานออกแบบงานศิลปะ ของตกแต่งบ้าน เครื่องประดับ และของล้ำสมัยสารพัดสารเพ โดยมีคอนเซปต์ที่ว่าทำของเก่าให้ดูใหม่ทำของใหม่ให้ดูเก่าทำของถูกให้ดูแพง และทำของแพงให้ดูแพงยิ่งขึ้น
วันนี้ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในร้านช่างชุ่ยแล้ว
ครับ
มีทุกอย่างอย่างที่พี่เอบอกจริงฮะตั้งแต่ขนมยันของตกแต่งเสื้อก็มี
ใช่ ใช่ ค่ะเสื้อก็มี
ฮะ
โอ้โห
ค่ะ
รวมทุกอย่างจริงๆครับ
โอ้โหแล้วทุกมุมนี้สังเกตไหมบอสมีความอาร์ตทุกชิ้นเลย
อืม
ดูครับอย่างกรงนกข้างหน้าเราเนี่ยครับอันนี้คือของโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่
กรงนกเนี่ยเป็นของโชว์ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวชิ้นที่เป็นทองเหลืองตรงนี้เนี่ยเป็นของขายค่ะเรา
เอาหยิบได้ไหมฮะ
อืม
มาประดับตกแต่ง
โอ้โหหนักหนัก
ครับอ
หนัก
อ๋อื
ม
อยู่ค่ะ
โอ้โหนี่มีตั้งแต่เก่ายันใหม่ผสมผสานกัน
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ด้วยกันหมดเลย
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูของภายในร้านกันดีกว่าครับ
ครับ
ได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปฮะ
คือลิปสติกนะครับ
นี่อะไรฮะลิฟต์เหรอฮะ
อันนี้คือลิปสติกค่ะ
หยิบได้ไหมครับ
หยิบได้ค่ะ
แฝงความเป็นไทยไว้ด้วยนะครับดูดีๆครับนี่
เป็น หัวโขนใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
ทศ
แล้วค่ะ
ครับโอ้โห
กัณฐ์
ทศกัณฐ์
สำหรับชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นที่เราคัดเลือกร้านค้าให้เข้ามา
อื
ฝากขาย
ม
ครับ
ค่ะซึ่งตัวคอนเซปต์ของร้านเนี้ยเขาใช้นางในวรรณคดีค่ะเป็นแรงบันดาลใจในการ
อ๋อ
อืม
สร้างสรรค์
ครับ
ซึ่งความงามของนางในวรรณคดี
ครับ
เขาแบบสวยมากเลยก็เลยอยากหยิบยกความงามตรงนั้นมาให้กับหญิงไทยในยุคปัจจุบัน
โอ
เลยกลายเป็น้ลิปสติกแท่งนี้ค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งลิปสติกแท่งนี้เนี่ยมีทั้งหมด7เฉดสีด้วยกัน
อ๋อ
โอ
ครับ
้
แต่ละเฉดสีก็จะมีชื่อที่เรียกที่แบบดูไทยๆที่แตกต่างกันออกไป
เป็นงานเขาเรียกอะไรเป็นงานวาด
อืม
เป็นงานวาดค่ะวาดลายเส้นค่ะเป็นลายของน้องหมา
สดๆทุกรูป อ๋อ
อืม
ค่ะศิลปินก็คือคุณอนุรักษ์
ครับ อ
นะคะ
ครับ
ืม
คุณอนุรักษ์เขาอยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานตรงนี้ขึ้นมาเพื่อ มอบรายได้ในส่วนนี้ให้กับทางมูลนิธิของหมาแมวจรจัดค่ะรายได้ทุกบาททุกสตางค์ของเขาเนี่ยคือมอบให้ทั้งหมดเลย
ครับ
ผมไม่
ทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายต่างๆเลย
ใช่ ค่ะ
นี่ใครรักน้องหมาน้องแมวนะครับก็มาซื้องานศิลปะแบบนี้ได้
สวยมาก
ค่ะที่ช่วยเจริญค่ะ
ครับผม
โอ้ยทำไมมันแกะยากเงี้ยบอสแล้วพี่ครับพอดีโดรนของผมมันพังครับก็จะมาซ่อมอะครับ
เดี๋ยวครับพี่ยศอ่ะตัวนี้ไม่ใช่ของเราพี่
เอาไม่ใช่ครับ
นี่ของเราตัวนี้ครับ
<laughs> ตัวนี้
ตึงโป๊ะ
ตัวนี้ใหญ่ไป
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับพี่เทนครับผู้จัดการร้านสกายแห่งนี้นั่นเองสวัสดี
ครับ
ครับผม
ครับพี่เทนฮะแล้วร้านสกายแห่งนี้ฮะทำอะไรบ้างครับพี่
โอเคครับร้านสกายอย่างเงี้ยแห่งนี้นะครับก็คือเรา ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสถาบันที่จะเพื่อการสอนถ่ายภาพมุมสูงแล้วก็ภาพยนตร์
อ๋อ
อ๋
มุมสูง
ก็คือเข้ามาที่ร้านสกายแห่งนี้เนี่ยก็มาเรียนได้เลย
อ
ใช่ครับก็คือเราจะมีคอร์สอบรมต่างๆตอนแรกในขั้นแรกเราก็จะมีแบบเป็น3ขั้นก่อน
ครับ
ครับ
ครับผม
อืม
และนอกจากนี้เราก็ยังจะมีขายโดรนด้วยก็คือทำให้มันครบวงจรไปเลยครับ
อ๋อด้านล่างนี้
อ๋อ
เหมือนด้านบนจะเป็นพื้นที่สอน
ครับ
ใช่ครับ ก็คือโดยเราจะร่วมกับร้านDJI
ด้านล่างก็ขาย
Phantom Thailand
อ๋อ
ที่จะเป็นคนมาเปิดร้านขาย DJI Product DJI ที่นี่
ครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็คือทั้งขายทั้งเรียนทั้ง service
ครับ
ครบอยู่ที่นี่ได้เลยครับผม
ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียว
ครับ
ครับ
เราจะ ทำให้มันถูกต้องด้วย
อืม
ก็คือเราจะรวม process การไปขอพวกใบ
นักบิน
อนุญาต
นักบินใบขับใบ
อืม
อ๋อ
อนุญาตต่างๆและการ
ครับ
ครับ
ทำประกันให้โดรน
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเข้ามาที่นี่ก็
ครบวงจรเลย
พอจบออกไปก็ประกอบอาชีพกันได้เลยทันที
ครับ
ผมอยากเห็นวิธีการบินข้างนอกแล้วครับว่าจะ
ครับ
อาจจะ
สนุกสนานขนาดไหนครับ
ได้ครับเดี๋ยวลองไปดูกันได้เลยครับ
ครับไปกันเลยครับ
ได้ครับ
ฟิว
ผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับอีกหนึ่งอาคารที่น่าสนใจครับนั่นก็คือช่างเชื่อมนั่นเอง
ครับ
ครับผม
และตอนนี้ครับผู้จัดการช่างเชื่อมแห่งนี้ก็อยู่กับเราครับนั่นคือพี่เก่งนั่นเอง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เก่งฮะคอนเซปต์ของช่างเชื่อมนี่คือยังไงครับแล้วภายในมีอะไรบ้าง
ผมอธิบายก่อนช่างเชื่อมนะครับเป็น
ครับ
live house ของทางช่างชุ่ยเองครับ
ครับ
โดยที่เราร่วมกับพี่บอยโกสิยพงษ์
ครับ
ทำขึ้นมาที่นี่ครับ
อ๋อ
ข้างในเนี่ยคือพี่บอยแกเป็นคนออกแบบให้เอง
ครับ
โดยข้างในเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ญี่ปุ่นยุคโชวะ
อ๋อ
มาจากหนังเรื่องหนังไตรภาคของญี่ปุ่นเรื่อง Always
ครับ
ซึ่งจะเป็นหนังเรื่องเนี้ยมันจะ
อ๋อที่เล่าประวัติความเป็นมาของญี่ปุ่นพร้อมไอ้พร้อมโตเกียวทาวเวอร์
ใช่ ที่มันกำลังสร้างโตเกียวทาวเวอร์อยู่อ่ะ ใช่ก็คือเรื่องเนี้ยมันเป็นยุคหลังสงครามโลกที่สอง
ครับ
ครับ
การตกแต่งข้างในเนี่ยเราก็จะทำให้เป็นอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ดี
ครับ
ครับ
ครับผม
ยังไม่เสร็จ
โดยที่ข้างในเนี่ยเราจะมี ของเล่นของสะสมของพี่บอยมาตกแต่งด้วยอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม content ข้างในหลักๆก็คือเราจะมี live band มาเล่นทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
อ๋อ
ก็แล้วก็เราก็จะมีแบบว่าร่วมกับร้าน น้องท่าพระจันทร์
ครับ
ครับ
ร่วมกับศิลปากร
โอ้ ครับ
ครับ
แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้เลยคือของพี่บอยเนี่ยพี่บอยเขาจะรวบรวม ศิลปินเป็นสมาพันธ์สมาพันธ์หนึ่ง
ครับ
ครับ
โดยที่จะไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดศิลปินไม่จำกัดแนว
โอ
ครับ
ครับเพื่อให้ตรงนี้มันเป็นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ศิลปินเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงผลงาน
้ มีความหลากหลายด้วย
โดยที่ตรงนี้เราใช่เราจะไม่เกี่ยงว่าจะเป็นแนวไหน
ครับ
จะดังจะไม่ดังจะเป็นอินดี้จะเป็นหน้าใหม่
ครับ
ครับ
เราเปิดรับหมดครับผม
อ๋อ
ครับ
I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall.
โอ้โห
เย้
เพราะมากๆเลยครับโอ้โห
โห ใช่แล้ว
เวอร์ไปครับผมนิดเดียวนิดเดียว
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่เพชรนั่นเอง
ครับ
ครับผม
เป็น project manager ของช่างชุ่ยแห่งนี้
ของช่างชุ่ยด้วย
ครับ
โอ
ใช่ใช่แล้วก็กันเกอร์
้ กันเกอร์ก็คือเป็นโปรฮะ
เดี๋ยวบอสครับ
อ๋อ
ครับ
ขอโทษนะครับ ก่อนที่เราจะคุยเข้าเนื้อหารายการนะครับ
ครับ
คุณเอกครับ
ค่ะโอ๊ยตายละ
ช่วยเอาเท้าลงหน่อยได้ไหมครับ
ตายละพี่เอขอโทษค่ะเอาขาขึ้นมา
เป็น prop
อ๋อเป็นพ็อปอ๋อไม่ใช่เท้าพี่เอ๋เหรอฮะ
ใช่ใช่ มันติดอยู่กับเก้าอี้ครับ
ใช
อ
่
ติดอยู่กับเก้าอี้เลย
อ๋อ
อ่
๋อ
ใช่
า
ซึ่งเป็นคอนเซปต์ร้านของกันเกอร์
ครับ
เป็นคอนเซปต์ร้านใช่ครับ
นี้ด้วย คอนเซปต์ร้านของกันเกอร์อันนี้นี่เป็นยังไงฮะ
กันเกอร์ก็คืออเมริกันเบอร์เกอร์แล้ว
ครับ
ครับ
ก็เราดึง element ของอเมริกันเรานึกถึงดนตรีร็อกเป็นอย่างแรก
ครับ
อืม
แล้วเราก็ชอบฟังเพลงร็อกอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเนี่ยจะเห็นว่าโต๊ะเราก็เป็นกลอง มี prop เนี่ยเคาน์เตอร์เราก็เป็น amp
ครับ
ต้า
บ่งบอกถึงความร็อก
ใช่วันความร็อก
เป็นการผสมผสานระหว่างเบอร์เกอร์
ใช่ใช่ใช่
กับความร็อก
โอ้นี่เมนูเจ๋งๆเด็ดๆก็มาแล้วมีเมนูอะไรบ้างครับพี่เพชรครับ
ครับผม ก็วันนี้มันเป็นอย่างที่เราบอกมี signature ของเราก็คือทั้งหมดเนี่ยคือเมนู Take it easy หมดเลย
อ๋อเป็นเบอร์เกอร์
คำว่า Take it easy มันเริ่มมาจากตอนแรกที่เราตั้งราคารู้สึกว่าโอ้ต้นทุนเรามันใช้ของดี แล้วต้นทุนมันออกมาสุดท้ายราคามันแพง
ครับ มันสูง
เราก็เลยอยากที่จะสร้างอีกสักเซตหนึ่งที่มันเป็นเซตที่มันถูกกว่าปกติหน่อย
ครับ
แล้วแบบว่าอารมณ์แบบ take it easy เบาๆหน่อยอะไรเงี้ยราคาเบาๆหน่อย
เบาๆง่าย
ไม่แรงมาก
อะไรเงี้ยใช่ใช่
ๆก็เป็น
อันนี้หมูอยู่ที่160แล้วก็เนื้ออยู่170
ครับ
นี่เป็นเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราเปิดให้คุณผู้ชมดู
แต่ เนื้อนี่คือแบบเต็มเต็มคำลองชิมได้เลยฮะ
เนื้อเกรดดีนี่ซึ่งก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมปัง
มีเบอร์เกอร์ดำ
เบอร์เกอร์ดำ
เบอร์เกอร์ดำแล้วก็เบอร์เกอร์ขาวครับผมจริงเวลากินเนี่ยกินแบบว่าอย่างจับฟอยล์ได้เลยนะเพราะ
นี่ อ่า
อ๋อจับฟอยล์ได้เลย
อ๋อโอเค
ว่าที่จุดประสงค์ที่มันคือฟอยล์เนี
การเปื้อนมือ่
ยมันได้ความร็อกมากขึ้น แต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือมันเก็บความร้อนด้วย
อื
นี่
ม
ให้คุณผู้ชมดูกันครับ ว้าว
น่าทานมาก
เนื้อชิ้นใหญ่
อร่อยครับอร่อย
อ่า
มากๆนี่ขอกัดสักหนึ่งคำ
ยอดเลย สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่จะมาร้านกันเกอร์นะครับถ้าไม่อยากเกอร์นะครับต้องให้โทรมาก่อนที่ร้านกันเกอร์นะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าหมูหมดไหมเนื้อหมดไหมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
ตึงแล้วครับ
โทรก็ได้ไม่โทรก็ได้ครับพี่ก็ถ้าโทรมาก็อาจจะได้อาหารเร็วหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ต้องโทรก็ได้ครับ เราก็อยู่กลางช่างชุ่ยอยู่แล้วเดินผ่านมาก็แวะกันมาได้เลย
ครับ นี่พร้อมบริการให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับ
พร้อมมาก พร้อมมากครับผม
นี่
ผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เป๋ครับเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์พื้นที่ข้างหลังเราขึ้นมานี่เองนั่นคือทำดะ
ครับ
ใช่ครับ
ทำดะคืออะไรครับพี่เป๋ครับ
ตรงชื่อเลยฮะ
ครับ
คือทำดะก็คือตรงชื่อคือ มันเจออะไรก็ทำหมดเลย
อ๋อทำดะ
เจออะไรก็ทำทำ
ทำดะไปเรื่อย
ทำไปทั่วทำไปทั่ว
ไปทั่วเลย
อ๋อทำทุกอย่างนั่นเอง
ง่ายๆแต่ว่าเวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันอ่านได้ว่าธรรมดาด้วย
ครับ
อ๋อทำ
อ่าธรรมด
อ๋อ M ธรรม
ธรรมดา
า
ดา
มันไม่ได้ทำดะธรรมดามันไม่ได้ทำดะอย่างเดียวมันเอาของธรรมดามาทำดะ
ครับ
เอาของที่มีอยู่ทั่วไปนี่แหละมาทำอะไรเลยอะไรก็ได้
ใช่รอบๆตัวเราใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วตรงนี้นี่ทำอะไรได้บ้างฮะ
โอ้โห คือของรอบตัวเราอ่ะเราบางทีเรารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์กับเราเราไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ
แต่มันสามารถเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนฟังก์ชันหรือว่าประโยชน์ใช้สอยได้เลย
ครับ
คืออย่างหลายๆอย่างอย่างข้างหน้าเนี่ยถัง
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็น
อ๋อ
น้ำแข็ง
โคมไฟก็ได้
ครับ
อ๋อ
คือเรากระทะก็เปลี่ยนเป็นที่นั่งก็ได้คือ
นี่
อ่า
เนี่ย
กระทะ
ท่อ PVC
เอ อ
<laughs> ทุกอย่างมันเป็นของดีไซน์ได้หมด
โอ้ ก็
แค่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ลงไป
ครับเป็นของที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปแล้วอาจจะเฮ้ยดูแบบใช้อะไรไม่ได้หรอกทิ้งดีกว่า
จริงมัน
แต่พี่เป๋ไม่เห็นอย่างนั้น
เราแค่พลิกมันนิดเดียว
อ่า
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เป้มากครับที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
ได้ ได้ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปก่อนไปเล่นเกมก่อน
ได้เลยครับ
ได้เลย
โหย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 
หิวโอ้ยหิวเลยครับ
หิวโหยเลยครับโอ้
<laughs> ใช่แล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโหยแล้วครับ ตอนนี้ผู้จัดการก็อยู่กับเราแล้วด้วยนั่นคือพี่เอิร์ธแล้วก็พี่ตี้นั่นเอง
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสั
บ
ครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหย
ครับครับผม
อะไรโหยโหยนี่คือยังไงฮะ
ก็เดิมทีแล้วเนี่ย โครงการเนี้ยเขาถูกจัดมาให้เหมือนแบบ Mad Max ครับ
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 บรรยากาศจะเป็น Mad Max เพราะฉะนั้น
อ๋อแมดแม็กคือหนังเรื่องหนึ่งหนังเรื่องแมดแม็ก
ใช่ครับหนังเรื่อง Mad Max ที่ ทีเนี้ยใน Mad Max ถ้าเกิดใครเคยดูมันจะมีแบบบาร์มีอะไรที่มันจะดูแบบเป็นละเกะละกะเถื่อนๆหน่อย
มีความบ้า
ครับ
แล้วก็
มีความดิบ
เลอะเทอะหน่อยครับ
ครับ
ใช่ครับเราก็เลยเอาคราฟต์เบียร์มาผนวกกัน ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแบบมันจะมีสายอะไรระยงระยาง
อ๋อ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบ มีความโหยอะครับ ในคนใน Mad Max ก็จะมีความหิวโหยที่จะต้องการเครื่องดื่มเพื่อต้องการอาหาร
ครับ
มีความไม่เคยพอก็จะแบบต้องมาเกาะลูกกรงกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
บ้า
ครับ
เป็นคอนเซปต์
พลังแบบ เอามา
ใช่ครับ เราจะเป็นคอนเซปต์นะครับ
ฉันโหยฉันโหยอ๋อ
ครับผม
ก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมาเป็นร้านโหย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
นี่ก็ต้องขอบคุณพี่เอิร์ธแล้วก็พี่ตี้มากครับที่มาพูดคุยกันขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่ยศเป็นไงบ้างครับการมาช่างชุ่ยในวันนี้
โอ้โห โอ้โหตั้งแต่เช้าจดมืดนี่นะครับ
ครับ
สนุกสนานครับแถมอิ่มท้องอีกด้วย
เพลิดเพลินมากเลยเป็นการมาเขาเรียกว่าอะไรสถานที่จัดโชว์ศิลปะที่ใครๆเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้นะโอ้
เรียกได้ว่าเหมือนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง
ใช่
ครับ
ค่ะ
งั้นรบกวนพี่เอนะฮะเชิญชวนคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ฮะมาเที่ยวที่ช่างชุ่ยแห่งนี้ครับผม
ได้เลยค่ะ ก็ช่างชุ่ยตอนนี้นะคะ พร้อมเปิดบริการแล้วค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะตั้งแต่
ครับ
11 โมงจนถึง 5 ทุ่มเป็นต้นไปเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากสอบถามเส้นทางการเดินทางนะคะ
ครับ
ก็สามารถไลน์มาที่ ไลน์ของช่างชุ่ยแบงคอกนะคะหรือตาม
ครับ
Facebook ช่างชุ่ยนะคะ ได้เลย
ครับ มาง่ายๆเองครับ
มาได้ง่ายๆเลยค่ะ
มีที่จอดรถบริการให้ด้วย
มีที่จอดรถบริการค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอมากครับที่พาพวกผมสองคนเนี่ยทัวร์กันตลอดทั้งวันเลย
ครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สถานที่แห่งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับผู้ที่หาแหล่งแฮงเอาท์พบปะเพื่อนฝูง หรือจะมาพักผ่อนกับบรรยากาศชิคๆชิลๆที่มีการนำศิลปะมาผสมผสานกับธรรมชาติ มีการรวบรวมและระดมหลากหลายความคิด หยิบยกสไตล์การตกแต่งแบบชุ่ยๆจนสำเร็จเป็นช่างชุ่ยที่ลงตัวในวันนี้ครับ